Historia que tú hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว งานเข้าเรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่องนะครับ เอแดร์ มิลิเตาปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อย ส่วนคิลิยัน เอ็มบัปเป้กลับสู่ชุดใหญ่คืนดีกับนาเซอร์อัลเคไลฟีมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเอแดร์เดอะหมากฝรั่งมิลิเตาของเราครับ จากแมตช์ล่าสุดที่ทางเรอัลมาดริดเนี่ยไปเยือนแอตเลติกบิลเบาทางเอแดร์เดอะหมากฝรั่งมิลิเตาครับได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างเล่นอยู่ในเกม ซึ่งอาการบาดเจ็บนี้นะครับไม่ใช่การเข้าปะทะแต่อย่างใดครับ เป็นจังหวะลื่นแล้วก็ผิดท่าของเจ้าตัวเองนะครับ นั่นทำให้ทางเอแดร์มิลิเตาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดครับ เป็นอาการเดียวกับกูตัวเลย หรือที่เราเรียกกันว่า เอ ซี แอล นั่นเองครับ พอเป็น เอ ซี แอล ขึ้นมาเนี่ยนะครับ อย่างกูตัวเนี่ยต่ำๆเนี่ยก็พัก หก เดือน ส่วนเอแดร์มิลิเตาก็ไม่ได้ต่างกันเลยครับ คาดว่าต่ำที่สุดเนี่ยน่าจะ หกถึงแปด เดือน หรือเรียกง่ายๆว่าน่าจะปิดเทอมไปแล้วเลย เช่นกันครับสำหรับเอแดร์เดอะหมากฝรั่งมิลิเตาของเรานะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ เพราะว่าเริ่มต้นฤดูกาลมาเนี่ยมิลิเตาก็ถือว่าโชว์ผลงานได้กำลังดีเลย แล้วฟอร์มก็กำลังเริ่มกลับมาจากช่วงที่ drop ไปในท้ายฤดูกาลที่แล้ว แต่ก็ดันมาเจอโชคชะตาครับ เล่นตลกด้วยทำให้ตัวเขานั้นน่าจะต้องปิดเทอมยาวๆ ส่วนกองหลังของทางเรอัลมาดริดนะครับที่จะใช้ได้เนี่ยในตำแหน่งเซนเตอร์ก็จะมีรูดิเกอร์ อาราบา และนาโชครับ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็อาจจะใช้เมนดี้มาช่วยยืนหรือว่าชูอาเมนี่เนี่ยก็สามารถมาช่วยเล่นในตำแหน่งนี้ได้นั่นเอง แล้วก็มีข่าวว่ามาดริดน่าจะยังไม่ได้เสริมใครเข้ามาในกรณีที่มิลิเตาเจ็บนั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูกันอีกที่หนึ่งเรื่องครับ มหากาพย์คิลิยัน เอ็มบัปเป้ที่จะต้องมีชื่อของสโมสรอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเสมอครับ ล่าสุดครับทางคิลิยัน เอ็มบัปเป้กับประธานสโมสร เปแอสเช อย่างนาเซอร์ อัลเคเลฟีเนี่ยก็กลับมาคืนดีกันแล้ว หลังจากพ่อแง่แม่งอนไม่ให้เข้าร่วมทีมชุดใหญ่ไม่ได้ให้พาไปทัวร์ pre-season ที่ญี่ปุ่นอะไรต่างๆนานาครับ แต่พอสุดท้ายครับหลายๆสื่อครับออกมารายงานนำทัพโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับรายงานว่าทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยตัดสินใจดึงคิลิยัน เอ็มบัปเป้กลับสู่ทีมชุดใหญ่ โดยเป็นแถลงการของสโมสรเลยนะครับว่าหลังจากการพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดี ระหว่าง เปแอสเช และคิลิยัน เอ็มบัปเป้ก่อนเกมที่จะพบกับโรริยองและผู้เล่นนะครับนั่นก็คือเอ็มบัปเป้เนี่ยได้รับการคืนสถานะให้อยู่ในทีมชุดฝึกซ้อมในช่วงเช้าวันนี้เป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือช่วงเช้าเมื่อวานนะครับซึ่งยังมีรายงานเพิ่มเติมจากโรมาโน่อีกนะครับว่าเอ็มบัปเป้กลับมาแล้วและเขาจะมุ่งมั่นกับ เปแอสเช โดยเป็นนัสเซอร์อัลเคลิฟีได้กล่าวไว้นั่นเองครับโดยเอ็มบัปเป้กับนัสเซอร์อัลเคลิฟีเนี่ยทั้งคู่อยู่ในสนามซ้อมของ เปแอสเช ในวันนี้และประธานนัสเซอร์อัลเคลิฟีเนี่ยยืนยันแล้วว่าสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วคิลิยัน เอ็มบัปเป้กลับมาแล้วและมุ่งมั่นกับ เปแอสเช เขาบอกต่อหน้าทีมหลังจากคุยกับเอ็มบัปเป้อีกครั้งโดยเอ็มบัปเป้เนี่ยพร้อมจะใช้งานอย่างเป็นทางการในนัดถัดไปและปารีสเองเนี่ยคาดว่าเอ็มบัปเป้จะอยู่ต่อในช่วงซัมเมอร์นี้และก็ยังมีสื่ออื่นๆครับ รายงานเพิ่มเติมกันอีกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยทางเอ็มบัปเป้พร้อมที่จะต่อสัญญาเพิ่มด้วยซ้ำไปนะครับแต่อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นโรมาโน่รายงานโดยตรงนะครับแต่จะเป็นสื่ออย่าง อาร์ เอ็ม ซี ครับรวมไปถึงเลกิฟได้กล่าวไว้ประมาณว่าตอนนี้นะครับเอ็มบัปเป้ไม่ได้มีไว้ขายอีกต่อไปโดยเจ้าตัวเอ็มบัปเป้เองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีและสัญญานี้นะครับจะยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่จะมีเงื่อนไขว่าสามารถย้ายไปที่เรอัลมาดริดได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองโดยมาก้าเนี่ยยังรายงานอีกนะครับว่าทางสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยดูอยู่ห่างๆอยู่แล้วไม่เคยติดต่ออย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสโมสรก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแฟนเรอัลมาดริดหรือมาดริดดิสต้าเข้าใจว่าเป็นการล้มเหลวที่ไม่ได้คว้าตัวเอ็มบัปเป้ในซัมเมอร์นี้โดยแผนของมาดริดนะครับกับเอ็มบัปเป้จะรอดูอยู่ห่างๆโดยถ้าเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่ได้ต่อสัญญาทางมาดริดเองก็จะพยายามเซ็นเขาในตลาดหน้าหนาวช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับแต่ถ้าเขาต่อสัญญาขึ้นมาจริงๆก็คงต้องยินดีกับทางเปแอสเชและตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้ด้วยนั่นเองก็หลังจากนี้นะครับเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปเนื่องจากตลาดยังไม่ปิดครับอะไรก็เกิดขึ้นได้และจุดจบเนี่ยตอนนี้เนี่ยคงเรียกได้ว่าเอียงไปทางว่าจะได้อยู่กับทาง เปแอสเช ต่ออีกหนึ่งฤดูกาลครับแต่จะอยู่ในรูปแบบที่เป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วย้ายฟรีในปีหน้าหรือจะต่อสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีครับเพื่อปีหน้าเนี่ยจะได้ไม่ได้ย้ายแบบฟรีๆตามที่ เปแอสเช ต้องการหรือถ้าจะมีพลิกล็อกอะไรยังไงก็รอติดตามกันครับหลังจากที่ฟังข่าวร้ายกันไปแล้วนะครับก็มาดูข่าวดีกันบ้างละกันล่าสุดครับทางสโมสรเรอัลมาดริด Official ครับได้ออกมาประกาศคว้าตัวเคป้าอาริซาบาลากาเพื่อที่จะเอาเข้ามาใช้แทนที่โบกูตัวที่มีอาการบาดเจ็บยาวโดยรูปแบบการคว้าตัวนายด่านชาวสเปนวัย ยี่สิบแปด ปีจากเชลซีนะครับจะเป็นสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลไม่มีออปชั่นซื้อขาดนั่นเองโดยคาดว่าเกป้าเนี่ยนะครับจะมีการเปิดตัวกับทางสโมสรเรอัลมาดริดในวันอังคารที่จะมาถึงนั่นเองอย่างน้อยนะครับในข่าวร้ายเยอะๆก็ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างครับมาดริดดิสต้าสู้กันต่อไปครับสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ